กสทช.ภาคเหนือนะคะก็ตรวจคุณภาพของสัญญาณสนับสนุนระบบสื่อสารเฉพาะกิจในพื้นที่น้ำท่วมค่ะ นายไตรรัตน์วิริยะสิริกุลค่ะรองเลขาธิการรักษาการแทนเลขาธิการกสทช.บอกว่าสำนักงานกสทช.พื้นที่ภาคเหนือสนับสนุนระบบสื่อสารโทรคมนาคมเฉพาะกิจให้กับเจ้าหน้าที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่ต้องใช้วิทยุสื่อสารเป็นช่องทางสื่อสารหลักช่วงน้ำท่วมกับลูกข่ายนอกสถานที่และติดตั้งฟรี Wi-Fi ในศูนย์ประสานงานให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา อบจ.เชียงใหม่ นายไตรรัตน์ยอมรับว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่สำนักงานกสทช.ในพื้นที่บางส่วนเริ่มได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมค่ะกลายเป็นผู้ประสบภัยกันไปบ้างแล้วนะคะแต่ก็ยังร่วมมือกันทำงานตลอดสัปดาห์โดยเฉพาะการลงพื้นที่ตรวจสอบคุณภาพสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ในพื้นที่ประสบภัยและรายงานสถานการณ์ระบบสื่อสารในพื้นที่ภาคเหนืออย่างต่อเนื่อง ล่าสุดได้รับรายงานว่าจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอเมือง อำเภอสารภี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ยังคงระงับการจ่ายกระแสไฟฟ้าในพื้นที่ที่มีระดับน้ำสูงนะคะ โครงข่ายสื่อสารโทรศัพท์พื้นฐานใช้ได้ โดยมีการใช้งานที่หนาแน่น และมีสถานีฐานโทรศัพท์เคลื่อนที่บางไซต์อย่างล่มอยู่ในพื้นที่ที่ยังตัดไฟ ส่วนสถานีข่ายวิทยุกระจายเสียง AM FM ในพื้นที่ไฟดับ ได้รับผลกระทบในบางพื้นที่ขณะที่สถานีทีวีไม่ได้รับผลกระทบค่ะ พื้นที่ที่ 2 จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ จากเหตุการณ์ดินสไลด์เสาไฟฟ้าล้มก็ทำให้พื้นที่อำเภอปายอำเภอปางมะผ้าอำเภอสบเมยอำเภอขุนยวมไฟยังคงดับอยู่สถานีโทรศัพท์เคลื่อนที่ไม่สามารถใช้งานได้เป็นวงกว้างและยังไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้เนื่องจากถนนถูกตัดขาดผู้ประกอบการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่กำลังเร่งแก้ไขปัจจุบันมีเพียงอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะที่ข่ายสื่อสารทุกระบบเนี่ยใช้งานได้แล้วคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จทั้งหมดภายในวันนี้ 3 ค่ะคือสำนักงานกสทช.เขต 33 พิษณุโลกเขต 35 นครสวรรค์เฝ้าติดตามสถานการณ์ขณะนี้ในพื้นที่ประสบภัยสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ใช้งานได้ปกติค่ะสถานีข่ายวิทยุกระจายเสียง AM FM และทีวีไม่ได้รับผลกระทบ นายไตรรัตน์ย้ำว่าการใช้งานวิทยุสื่อสารในพื้นที่อุทกภัยเป็นหัวใจสำคัญเช่นเดียวกับการใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่และอินเทอร์เน็ตซึ่งกสทช.จะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะอำเภอสารภีอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูนที่ยังมีความเสี่ยงสูงค่ะ